เอาละครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับ Minecraft สอนสร้างบ้านกันอีกแล้วนะครับแต่ว่าคลิปนี้นะผมไม่ได้มาสอนสร้างบ้านนะครับนะแต่จะมาสอนสร้างนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นร้านสะดวกซื้อร้านเล็กๆนะครับนะโอ้โหแม่สอนสร้างแต่บ้านมาเยอะแล้วนะครับก็เลยเปลี่ยนมาเป็นร้านสะดวกซื้อดูบ้างนะครับนะ โอเคด้านในร้านก็จะประมาณนี้เลยนะครับเข้ามาก็จะเจอกับพวกชั้นวางของนะครับนะแล้วก็ เคาน์เตอร์นะครับนะประตูร้านเราก็ใส่เป็นกระจกแผ่นสีดำอย่างนี้นะครับผมเปิดไว้อย่างนี้แหละนะและก่อนจะไปรับชมการสอนสร้างบ้านนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับนะ เราก็ไปเริ่มสร้างกันได้เลยนะครับอย่างแรกเลยนะครับเราก็ใช้เป็นบล็อกสีดำวางขึ้นมา5บล็อกก่อนนะครับจึ๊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 บนะครับแล้วก็ต่อมาด้านนี้อีก3บล็อกจึ๊บจึ๊บจึ๊บ แล้วก็อีกครั้งหนึ่งจึ๊บจึ๊บจึ๊บโอเคแล้วก็วางขึ้นมาตรงนี้นะครับผม5บล็อกนะจึ๊บ เราก็จะได้เป็นประตูทางเข้าร้านอย่างนี้แล้วนะครับต่อมานะครับเราก็มาทำตัวร้านกันต่อเลยนะครับนะเราก็ใช้เป็นบล็อกคอร์สนี่แหละวางมาตรงนี้อีก2บล็อกจึ๊บจึ๊บแล้วก็เลี้ยวมาด้านนี้อีก5บล็อก1 2 3 4 5นะครับ แล้วก็เลี้ยวมาด้านนี้อีก10บล็อก1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับ แล้วก็เลี้ยวกลับมาด้านนี้อีก5บล็อกจึ๊บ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  โอเคแล้วก็มาวางตรงนี้2บล็อกจึ๊บจึ๊บ นี่นะครับด้านในตัวร้านนี่ก็จะเป็นพื้นที่ด้านในตัวร้านนะครับผมนะเราก็วางขึ้นมา3บล็อกนะจึ๊บจึ๊บจึ๊บ ก็เหมือนเดิมเลยนะครับผมนะนะก็วางขึ้นมาก่อนนะครับด้านนี้เราวางขึ้นมาให้หมดเลยนะครับมันไม่มีหน้าต่างนะครับนะ ด้านหลังด้วยนะครับหมดแถบนี่แหละนะครับโอ้โหเป็นร้านสะดวกซื้อที่ง่ายมากนะครับ มี กระจกแค่ ไม่กี่บานเอง2บานเองเนาะหน้าต่างนะครับผม โอเค นี่นะครับหน้าต่างก็จะอยู่ด้านนี้นะครับ จึ๊บโอเค จึ๊บจึ๊บ หน้าต่างบานเล็กๆนะครับเลี้ยวตรงนี้ก็จะเป็นกระจกโชว์นะครับผมนะ เปิดไว้โชว์อย่างนี้นะครับ โอเคแล้วก็วางด้านบนจึ๊บจึ๊บจึ๊บ แล้วก็มาวางตรงนี้นะครับ จึ๊บจึ๊บจึ๊บแล้วเราก็มาปูพื้นด้านในกันก่อนเลยนะครับนะ เราก็ทุบบล็อกหญ้าออกไปให้หมดก่อนนะครับผม โอเค แล้วก็ตรงนี้ด้วยนะครับนะ จึ๊บจึ๊บ ตรงนี้ด้วยนะครับ พอทุบบล็อกหญ้าหมดแล้วนะครับเราก็เอาบล็อกคอร์สนี่แหละมาวางปูพื้นด้านในร้านของเรานะครับผม นะเสร็จแล้วนะครับเราก็มาปิดด้านบนนะครับผมนะเอามาปิดด้านบนแบบนี้นะครับ พอปิดด้านบนเสร็จแล้วนะครับเราก็มาวางรอบๆตรงนี้นะครับ แม่ก็เหมือนแบบเหมือนการสอนสร้างบ้านหลังอื่นๆเลยนะครับนะโอ้โหนะครับก็มาวางรอบๆแบบนี้เลย นะครับ นะ แล้วก็เอา slab นี่เลยครับนะมาวางรอบๆอีกครั้งหนึ่งแม่รอบๆอีกแล้วโอ้โหมันกี่รอบแล้ววะเนี่ยอะโถเอ้ยนะ กี่รอบก็ทำไปเถอะนะครับร้านค้าของเราจะได้ดูสวย นะครับนะ อลังการงานสร้าง มาโถเอ้ย อ่ะ วางไปแล้วก็วางผิดไปนะครับผม เนี่ย อะไรวะเนี่ยโอ้โห ด้านบนตรงนี้นะครับเราก็มาเพิ่มเติมอะไรอีกสักนิดนึงนะครับนะเราก็ใช้เป็นบล็อกสีฟ้านะครับมาวางด้านบนตรงนี้อีกสัก6บล็อกนะครับแล้วก็วางขึ้นมา2บล็อกจึ๊บจึ๊บ ก็เป็นป้ายของร้านของเรานั่นเองนะครับนะ ทำแบบ จินตนาการว่ามันเป็นป้ายนะครับนะโอเคแล้วจากนั้นนะครับเราก็มาใส่ประตูร้านนะครับอันนี้เป็นประตูร้านนะนะครับเป็นแบบเป็นกระจกเป็นประตูกระจกเลื่อนเปิดปิดอะไรอย่างนี้นะครับผม จินตนาการไปเปิดไว้อย่างนี้แหละนะครับมันไม่มีใครเข้ามาหรอก นะ จุ๊บจุ๊บแล้วเราก็มาตกแต่งร้านสะดวกซื้อของเรากันเลยนะครับ เรามาตกแต่งด้านในร้านของเรากันเลยนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นชั้นวางของนะครับนะโอเคแล้วตรงนี้เราก็มาทำแบบนี้นะครับเอาเป็น เดี๋ยวน่าจะวางผิดอะไรขนาดนี้ เป็นบันไดไม้สนนะครับผม วางกับหัวแบบนี้นะครับเป็นชั้นวางของทำไมกูวางผิดบ่อยๆว่ามันอะไรวะเนี่ย ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับนะ โอเค จึ๊บจึ๊บ จึ๊บเดี๋ยวนะเดี๋ยวจึ๊บ แล้วก็มาทำตู้เย็นนะครับผมเป็นตู้ แช่น้ำดื่มอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวนะ เอาประตูเหล็กมาวางอย่างนี้จึ๊บ เป็นประตูตู้เย็นนะครับตรงนี้นะครับเราต้องเอาบล็อกไม้สนแปรรูปนะครับมาวาง3บล็อกอย่างนี้นะครับ แล้วก็เอา อันนี้ บันไดไม้สนมาวางอันนึง แล้วก็บันไดบล็อกคอร์สจึ๊บ เป็นที่คิดเงินนะครับนะเราก็เอาบล็อกหินนะครับมาวางตรงนี้นะครับผมนะทุบตรงนี้ออกไป3บล็อกก่อนนะครับ โอเคแล้วก็ทุบไปหากันแบบนี้นะครับเราจะได้รู้ขอบเขตมันไงครับผมนะ โอเคแล้วก็ทุบด้านในออกไปให้หมดเลยนะครับทีนี้ แล้วอย่างสุดท้ายนะครับเราก็เอาใบไม้นะมาวางรอบๆร้านของเรานะครับโอ้โหก็เป็นการตกแต่งแบบเดิมๆอีกแล้วนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับกับร้านสะดวกซื้อร้านนี้ของเรานะครับนะ แม่เป็นไงโอ้โหน่ารักตามเคยนะครับนะโอเคก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้กับผมด้วยนะครับนะคลิปนี้ก็ลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบายไปแล้ว